สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gigs Economy รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวธุรกิจ เศรษฐกิจ และการลงทุน โดยผมกิ๊กกสินสุธรรมนัท Co-founder ของ Finnomena ครับ รายการ Gigs Economy ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับบริษัท BYD บริษัทรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่จากประเทศจีน ที่ปัจจุบันกำลังเขย่าบัลลังก์ของ Tesla อยู่ เชื่อได้เลยครับว่าวันนี้ชื่อของ BYD ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนรายนี้ น่าจะเป็นชื่อที่คุ้นหูกับคนไทยกันอยู่แล้ว จากการเข้ามาทำการตลาดอย่างหนักหน่วงในประเทศไทย ในขณะที่ตัวรถยนต์เองก็มีคุณภาพที่ค่อนข้างดี และที่สำคัญอยู่ในราคาที่เอื้อมถึงได้ แต่ที่จริงแล้วนะครับ BYD ไม่ได้โด่งดังแค่ในประเทศไทย เพราะถ้ามองกันในภาพใหญ่แล้ว นี่คือผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพียงค่ายเดียวที่มียอดขายสูสีกับ Tesla โดยเบียดแซงกันแบบนี้มาหลายไตรมาสแล้วนะครับ ซึ่งตลาดเองก็ตอบรับเรื่องนี้ครับ เพราะปีนี้หุ้นของ BYD ปรับตัวขึ้นแล้วมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Tesla ปรับตัวขึ้นมาเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง วันนี้ Gigs Economy จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ BYD ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าเบอร์หนึ่งของจีน มาลองดูกันครับว่า BYD มีความเป็นมาอย่างไร มีรายได้มาจากไหน ทำไมถึงมีศักยภาพไปเบียดแข่งขันกับ Tesla ในอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคตในปัจจุบัน BYD ย่อมาจากคำว่า Build Your Dream ก่อตั้งโดยคุณหวังชวนฟู นักวิจัยด้านโลหะวิทยา ผู้คลุกคลีอยู่กับโลหะหายากที่ใช้ในการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และแบตเตอรี่ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ เขาได้ตัดสินใจเปิดบริษัท BYD ขึ้นที่เมืองเซินเจิ้น ประเทศจีน โดยเริ่มจากการเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเท่านั้น ในช่วงต้นของธุรกิจ BYD เติบโตจนเป็นเจ้าตลาดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตแบตเตอรี่มือถือในจีน และมีลูกค้าจากทั่วโลก ตัวอย่างเช่น โนเกีย ซัมซุง Apple จนกระทั่งในปี สองพันสอง บริษัท BYD ก็ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงได้สำเร็จ จุดเปลี่ยนที่สำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันสาม ในปีนั้น BYD ได้ตั้งธุรกิจใหม่ที่เรียกว่า BYD Auto ขึ้นมา โดยการควบรวมกิจการของซินฉวนออโต้ผู้ผลิตรถยนต์ในจีนที่กำลังเจอวิกฤต ในระยะแรกนะครับ บริษัทยังคงผลิตรถยนต์สันดาปอยู่ แต่หลังบ้านก็พยายามที่จะพัฒนารถยนต์ EV ไปพร้อมๆกันด้วย ความพยายามของ BYD ได้สำเร็จในปี สองพันแปด ด้วยการเปิดตัวรถยนต์รุ่น เอฟ สาม ดี เอ็ม รถยนต์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid คันแรกของโลก และยังสามารถพัฒนาต้นแบบของ BYD อี ซิกซ์ ได้สำเร็จ นี่คือรากฐานที่สำคัญของ BYD ที่กลายเป็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัวที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน ปัจจุบันนะครับ BYD ก้าวขึ้นสู่ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ โดยมี Market Share เป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองของโลก ขึ้นลงสลับกับ Tesla แบบไตรมาสต่อไตรมาส ตลอดปีที่ผ่านมา BYD ผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ได้มากกว่า สาม ล้านคัน ทำการตลาดได้ในหลากหลายประเทศ และมีฐานการผลิตทั้งในจีน สหรัฐ แคนาดา บราซิล ญี่ปุ่น ฮังการี อินเดีย รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ที่มีโรงงานใหม่ในปี สอง พันยี่สิบสี่ นี้สำหรับรายได้ของ BYD เขามีรายได้หลักมาจาก สอง ส่วนนะครับ ธุรกิจแรกคือธุรกิจยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ ธุรกิจนี้มีรายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยในไตรมาสล่าสุด BYD มียอดส่งมอบรถยนต์ EV เกือบ สี่แสนสามหมื่น คัน ซึ่งใกล้เคียงมากๆกับ Tesla ที่ส่งมอบได้ สี่แสนสี่หมื่น คัน ตัวอย่างรุ่นที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีก็อย่างเช่น byd dolphin นะครับ ส่วนรายได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากธุรกิจอื่นๆของ BYD เช่นธุรกิจโทรศัพท์ ซึ่งเป็นธุรกิจในยุคเริ่มแรกของ BYD นั่นเองครับ ต่อมาเราแวะมาดูผลประกอบการของ BYD กันบ้างนะครับ ไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ BYD มีรายได้ หนึ่งจุดสองห้า แสนล้านหยวน คิดเป็นการเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน มีกำไรสุทธิ สี่จุดหก พันล้านหยวน คิดเป็นการเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ความแข็งแกร่งของ BYD ทั้งในอุตสาหกรรมรถยนต์มาจาก สอง ส่วนครับ หนึ่ง BYD มีรายได้ สามในสี่ มาจากกำลังบริโภคมหาศาลในประเทศจีน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดโลกได้พอสมควรเลยครับ สอง BYD ผลิตแบตเตอรี่ได้ด้วยตัวเอง สามารถผลิตแบตเตอรี่ได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ทำให้สามารถคุมราคาได้ถูกกว่าแบรนด์อื่นๆ พอเทียบกันแล้วนะครับ ถึง Tesla จะได้เปรียบในเรื่องของชื่อเสียงและนวัตกรรม แต่ก็ยังต้องพึ่งผู้ผลิตแบตเตอรี่จากจีนอย่าง ซี เอ ที แอล แถม Tesla เองก็ยังมีรายได้ไม่น้อยมาจากประเทศจีนอีกเราจึงเห็นได้เลยว่าเวลาอีลอน มัสก์พูดถึงจีนก็มักจะมีแต่คำหวานออกมาให้ได้ฟังกันอยู่เสมอ ซึ่งในด้านหนึ่งนะครับก็สะท้อนถึงความเปราะบางของ Tesla ในประเทศจีน ซึ่ง BYD ได้ประโยชน์จากส่วนนี้ สรุปแล้ว BYD คือผู้เล่นชั้นนำเวลาพูดถึงอุตสาหกรรม EV ที่เป็นอนาคตของวงการยานยนต์ เพราะในอนาคตแนวโน้มของการ decoupling หรือการแยกออกจากกันของตลาดโลกอาจทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จากความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ระหว่างจีนและอเมริกา ไม่ว่าทรัมป์หรือแฮร์ริสจะได้เป็นประธานาธิบดีก็ตาม บริษัทที่มีฐานการบริโภคภายในประเทศอย่าง BYD ก็จะมีข้อได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับ นอกจากนี้แล้ว แนวโน้มด้านพลังงานสะอาดที่อยู่ในกระแสเรื่อยๆ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะผลักดัน BYD เช่นกันครับ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนใน BYD บริษัทรถยนต์ค่ายยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน Finnomena ขอแนะนำกองทุน เมกะเทน China ขีด A สำหรับการลงทุนในจีน กองทุนนี้มีหุ้น BYD อยู่ในพอร์ตการลงทุนด้วยครับ เมกะเทน China ขีด A เป็นกองทุนรวมหุ้นจีนที่ลงทุนใน สิบ บริษัททรงอิทธิพลในจีน ซึ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง โดยจะต้องเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดขนาดใหญ่ มีสภาพคล่องสูง และเน้นความเป็นผู้นำในด้านตราสินค้า หรือว่า brand value นั่นเองนะครับ เมกะเทน China ขีด A จัดเป็นกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงระดับ หก และเป็นกองทุนที่ Finnomena คัดเลือกสำหรับการลงทุนในประเทศจีนครับ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนในกองทุน เมกะเทน China ขีด A โปรดศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสามารถลงทุนได้ทันทีผ่านแพลตฟอร์มของ Finnomena นะครับ